เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ต้องนำเรียนนะครับว่าในส่วนของที่ได้มีการพยากรณ์คาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นจะมีลมหนาวลงมาผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่านั่นคือพื้นที่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคตะวันออกเราสังเกตนะครับช่วงนี้กลางคืนยังยาวผลไม้ยังออกดอกได้ความชื้นน้ำค้างค่อนข้างจะรุนแรงถึงแม้จะมีอากาศเย็นแต่ตอนบ่ายก็ร้อนจัดเช้ามีความชื้นสูงอันเนื่องมาจากอารมณ์ทะเลหรือลมฝ่ายใต้เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องนำเรียนว่าภาวะของไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ จะมีโอกาสอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งคือถ้าทุเรียนอยู่ในระยะดอกบานตอนนี้ และใบอยู่ในระยะที่เขาเพิ่งแตกใบอ่อนมาก็ไม่ได้มีปัญหาผลกระทบอะไร แต่สำหรับสวนที่มีการ ดอกบานในรุ่นแรกติดผลแล้วก็มีรุ่นที่สองกำลังบานและไม่มี สภาวะการแตกใบอ่อนที่ผ่านมานั่นหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังเตรียมการก็คือเรื่องของการแตกใบอ่อนในสภาวะที่ทุเรียนจะมีสองระยะในแปลงเดียวกันคือทั้งมีทั้งผลอ่อนและมีดอกบานกำลังอยู่ในระยะห่างแยะเราจะบริหารจัดการอย่างไรมาติดตามกันในสาระวันนี้เลยครับ ขณะนี้ ทุเรียนอยู่ในระยะ หลังดอกบาน กำลังจะมีระยะดอกบานก็มีและในส่วนติดผลแล้วทั้งผลขนาดลูกมาไข่ไก่ ไข่ห่าน บางครั้งรุ่นแรกก็จะเป็นผลโต ประเด็นคำถามคือ ขณะนี้เนี่ยทุเรียนเริ่มมีการแตกใบอ่อนตามที่หมอทุเรียนได้ คาดการไว้ ตั้งแต่กลางเดือนมกราคมความชื้นเริ่มเข้าน้ำค้างเริ่มมีพิรัศกรเริ่มมีการเพิ่มน้ำมีการใส่ปัจจัย ก็จะเกิดการแตกใบอ่อนประเด็นคำถามก็คือแล้วเราจะต้องจัดการอย่างไร เพราะเราทราบดีครับว่าถ้าทุเรียนแตกใบอ่อนดอกก็จะไม่ติดหรือมีอัตราการติดต่ำอันนั้นเป็นความเชื่อของเราส่วนที่สองเมื่อทุเรียนแตกใบอ่อนก็จะมีการถ่ายใบส่วนที่สามก็คือเมื่อทุเรียนแตกใบอ่อนหางแย้ก็จะร่วงผลยิ่งร่วงหนักเข้าไปอีกนะครับ ประเด็นก็คือ เราควรจะต้องดูแลจัดการอย่างไรในกรณีตรงนี้ ก่อนอื่นครับเราต้องย้อนกลับไปดูว่าในสภาพของการแตกใบอ่อนเราต้องเข้าใจว่า ทุเรียนที่จะแตกใบอ่อนได้นั้นเขาจะต้องมีองค์ประกอบมาจากปัจจัยหลายประการโดยหลักๆก็คืออายุใบของเขาได้ นั่นหมายความว่าตั้งแต่ใบแก่บังคับให้ออกดอกแล้วก็เมื่อออกดอกเสร็จก็ดอกบานนะครับพอดอกบานเสร็จ อายุใบเขาได้มาเจอกับสถานะอากาศเอื้ออำนวยเขาก็จะต้องแตกใบอ่อน นั่นเป็นเรื่องพฤติกรรมโดยธรรมชาติในส่วนที่สองครับหลังจากที่เราดำเนินการบังคับจนกระทั่งออกดอกแล้วดอกบานแล้วติดผลแล้วเรามีการเพิ่มน้ำเพิ่มปัจจัยเพิ่มอาหารเข้าไป ปัจจัยเหล่านั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีความเป็นพลังงานที่จะเหลือที่จะทำให้ทุเรียนนั้นแตกใบอ่อนได้ ในส่วนที่สามก็คือสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมเราเริ่มมีลมทะเลเข้าจากกลางเดือนมกราคมมาเรามีความชื้นนะครับไปบวกกับปัจจัยไปบวกกับอายุที่ของใบที่ได้ก็จะกลายเป็นเรื่องของการแตกใบอ่อน นี่คือปัจจัยหลักๆที่เป็นส่วนหนึ่งแต่ เราก็ต้องเข้าใจต่อไปครับว่าโดยพฤติกรรมในส่วนของทุเรียนนั้น ที่เขาแตกใบอ่อนเขาก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อเขา ดำเนินการเก็บรวบรวมอาหารมาไว้ที่ใบและส่งพลังงานมาที่ท้องกิ่งทำให้ดอกบานเสร็จดอกโรยติดผลนะครับ เขารู้ว่าปริมาณของใบที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยไม่เพียงพอต่อการที่จะไปเลี้ยงบำรุงผลผลิตเพราะว่าเราต้องเข้าใจครับว่าอย่างกรณีทุเรียนแต่ละสายพันธุ์อาจจะมีความแตกต่างกัน ทุเรียนหนึ่งผลเนี่ยน้ำหนักสามกิโลเฉลี่ยบวกลบหรือเกินกว่านั้นก็แล้วแต่จะต้องมาจากพื้นฐานใบที่ดีและจะต้องมีจำนวนใบอย่างเช่นชะนีอาจจะสามร้อย สามร้อยกว่าใบสี่เกือบสี่ร้อยใบแต่ถ้าเป็นหมอนทองก็อาจจะเป็นสี่ร้อยใบ ต่อการนำเอาพลังงานจากใบที่มาสังเคราะห์แสงแล้วมาเลี้ยงผลได้หนึ่งผลในลักษณะผลที่สมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อเขารู้นะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะ เลี้ยงผลผลิตตรงนี้ได้จนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยวหรือทำให้ทุเรียนนั้นสุกแก่แล้วพอตกไปในดินก็จะงอกได้นั้น เขาก็จำเป็นที่จะต้องสร้างใบขึ้นมาอีกหนึ่งโรงครัวซึ่งตรงนี้คือพฤติกรรม เราจะสังเกตครับว่าทุเรียนหลังออกดอกก็จะมีการแตกใบอ่อนอันนั้นก็ส่วนที่หนึ่งหลังจากดอกบานบางครั้งดอกบานก็กำลังแตกใบอ่อนส่วนที่สองและหลังจากติดผลแล้วก็จะเป็นส่วนที่สาม ดังนั้นผมจึงอยากจะให้ครับกลับก็มาดูประเด็นว่าสถานะในด้านของการแตกใบอ่อนของทุเรียนนั้นมันเป็นพฤติกรรม แต่ว่า ความรุนแรงที่เราจะต้องหันกลับมาดูก็คือว่าถ้าในการแตกใบอ่อน โดยธรรมชาติ ผมก็ต้องอธิบายนะครับจะมีการแตกใบอ่อนในระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรงพุ่ม อันนี้ก็คือแตกโดยธรรมชาติ ซึ่งการแตกโดยธรรมชาตินั้นบางครั้งก็อาจจะมีผลกระทบ ต่อความเสียหายที่จะเปิดขึ้นและไม่กระทบ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นการแตกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามาจากความตั้งใจของพี่น้องเกษตรกรมาจากอายุใบมาจากสภาพอากาศและมาจากปัจจัยที่เราให้ ถ้าเขาแตกใบอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือทั้งทรงพุ่ม ย่อมมีผลกระทบต่อการพัฒนาผลเพราะเราทราบครับว่าระหว่างผลที่เป็นตัวใช้พลังงานกับใบอ่อนที่เป็นตัวใช้พลังงานมันอยู่คนละส่วนกันใบอ่อนอยู่ด้านนอกผลอยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นในการแข่งแย่งแข่งขันซึ่งกันและกันนั้นก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าใครมีอำนาจในการดึงดูดมากกว่ากัน ถ้าผลมีอำนาจหรือดอกมีอำนาจกว่านะครับใบอ่อนเขาก็จะแตกมาเล็กน้อยหรือไม่แตก หรืออาจจะแตกเล็กน้อย แต่ถ้าในขณะเดียวกันปัจจัยมากระตุ้นใบเป็นจำนวนมากและแตกใบอ่อนเป็นจำนวนมากก็มีอำนาจในการดึงพลังงานย้อนกลับไปไว้ที่ใบและไปเพื่อการพัฒนาใบมันก็จะเกิดผลกระทบเช่นดอกที่กำลังบานก็จะไม่เคยติดผลอ่อนก็จะร่วงผลโตขึ้นมายิ่งหลุดร่วงคือไก่ประมาณขวดแก้วน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นผลที่โตแล้วขนาดหนึ่งกิโลขวดโค้กหรือโตกว่านั้นก็จะมีอาการบิดเบี้ยว ที่ผมต้องอธิบายตรงนี้เนี่ยเพื่อจะให้พี่น้องเกษตรกรที่ตั้งเป็นประเด็นคำถามจะได้แยกประเด็นออกว่าที่สวนเราอยู่ในสภาวะใด เพราะแนวทางการจัดการเนี่ยมันจะแตกต่างกัน โดยเฉพาะปัญหาใหญ่ในเวลานี้นะครับก็คือสวนที่ใบเสียหายไปจากกระแสลมค่อนข้างจะเป็นจำนวนมาก บางสวนอาจจะหายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งหนึ่งของทรงพุ่มหรือซีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นส่วนที่เสียหายรุนแรง ซึ่งเราก็จะพบว่าใบด้านที่เสียหายถึงแม้ว่าจะมีดอกมีผลก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงไว้ผลผลิตได้ ถูกต้องครับ อันนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา แล้วก็เป็นความรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันในด้านที่ยังมีคุณภาพใบที่ดี เราก็ยังคงที่จะรักษาใบเหล่านี้ให้เป็นใบที่มีโรงครัวที่มีประสิทธิภาพ เขาก็ยังสามารถที่จะนำใบเหล่านี้ไปเลี้ยงผลผลิต ในขณะเดียวกัน เมื่อใบส่วนหนึ่งเสียหายจากกระแสลม ภายในระยะเวลา ยี่สิบ วัน เขาก็จะแตกใบอ่อนออกมา และเมื่อเขาแตกใบอ่อนออกมาแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเป็นการค่อยๆแตกทยอยแตก แล้วในทุเรียนต้นนั้นพื้นฐานเดิม มีพลังงานที่ยังเก็บสะสมเหลือไว้ตามกิ่ง ก็ยังคงที่จะแบ่งสรรปันส่วนกันไปผลก็จะร่วงบ้าง ในส่วนหนึ่งแต่ก็ยังคงเหลือบ้าง เพราะฉะนั้น ผมจึงต้องเอาประเด็นไว้เป็นสองประเด็น ประเด็นแรกคือเป็นการแตกใบอ่อนตามภาวะปกติ ประเด็นที่สองเป็นการแตกใบอ่อนในลักษณะที่วิกฤตจากใบที่สูญเสียหรือจากใบที่เสียหายอาจจะจากกระแสลมอาจจะเกิดจากความร้อนความแห้งแล้งความหนาวเย็นที่รวมๆกันถือว่าใบเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับนี่ก็คือประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อน เราอาจจะใช้สาระเวลาตรงนี้ยาวนานกันสักนิดหนึ่ง เรามาเริ่มจากการแตกใบอ่อนตามภาวะปกตินะครับเราเริ่มต้นจากกรณีดอกทุเรียนที่กำลังจะบาน เราเข้าใจครับว่าในความรู้สึกและความเข้าใจของพี่น้องเกษตรกรเมื่อทุเรียนดอกจะบานเนี่ย แล้วเกิดแตกใบอ่อนเราจะพบว่าอัตราการติดต่ำซึ่งเรื่องนี้ ผมได้อธิบายว่าอาจจะเป็นความเข้าใจหรือเป็นความเชื่อของพี่น้องเกษตรกร แต่มันก็มีองค์ประกอบว่าหลายแปลงครับก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์เช่นนี้เพราะฉะนั้น เราจึงอยากจะอธิบายว่ากรณีตรงนี้เนี่ยน่าจะมาเรื่องจากความชื้นของอากาศความชื้นน้ำในต้นและก็น้ำในดินเราอาจจะให้น้ำมากเกินไปหรือไม่จึงเป็นผลต่อการแตกใบอ่อนกับเป็นผลต่ออัตราการติดต่ำ แต่ถ้าเราจะบริหารจัดการตรงนี้เราจะควรดำเนินการอย่างไรประการแรก เราต้องควบคุมปริมาณน้ำก่อนนะครับอย่างน้อยลดลงมาครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้น ถ้าเป็นทุเรียนธรรมชาติเนี่ยอย่างเช่น เรา ลดปริมาณน้ำลงมาจากเคยให้หนึ่งชั่วโมงก็เหลือ ยี่สิบนาที ถ้าเป็นทุเรียนทำสารหรือทุเรียนที่บังคับก็อาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมงก็เหลือสามสิบนาทีลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริเวลาที่เราเคยให้ นั่นคือส่วนที่หนึ่งเพื่อที่จะให้เกิดอะไรให้เกิดระดับ ความรู้สึกภายในต้นทุเรียน ว่าเขาจะต้องเกิดการขยายพันธุ์มีความเครียด ให้ ลดปริมาณตรงนี้เพื่อที่ชะลอใบที่จะทำให้ระดับของฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid ที่ไปจะอยู่ที่ยอดเนี่ยให้ลดปริมาณลง ก็จะชะลอการแตกใบอ่อน ประการที่สาม ถ้าเป็นไปได้เราก็ชะลอใบไว้ซะบ้างนะครับโดยการเบรกใบหรือควบคุมใบซึ่งเราก็สามารถทำได้ ในการทำเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะใช้ปุ๋ยในอัตราเข้มข้นอย่างเช่น ศูนย์ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับหรือ ศูนย์ สี่สิบสอง ห้าสิบหก หรือ สิบสาม ศูนย์ สิบหก หรือ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ร่วมกับในส่วนของตัวธาตุ แมกนีเซียม นั่นเป็นตัวหนึ่งที่เราก็เคยใช้กันอยู่เป็นประจำการเบรกตรงนี้เนี่ยเป็นการแค่ชะลอตัวนะครับซึ่งปุ๋ยที่เราจะใช้เนี่ยจะต้องเป็นอัตราสูง แค่เพียงหนึ่งครั้งหรือไม่เกินสองครั้ง การทำให้ใบชะลอตัวเนี่ยเขาก็จะไม่มีการไปแข่งขัน ในส่วนของกรณีที่ดอก เราก็จะต้องเข้าไปสู่กระบวนการจัดการ นอกจากการควบคุมน้ำในระดับที่ถูกต้องโดยดูจากลักษณะภาษาดอก ท่านที่เคยติดตามรายการตรงนี้ย้อนกลับไปดูครับว่าภาษาดอกของการบานของดอกทุเรียนเนี่ยบอกอะไรให้เราชาวสวนรู้ได้ ดูได้จากคลิปทางรายการวิทยุและก็ช่องทาง YouTube นะครับ ดูย้อนหลัง YouTube ได้ในรายการของเราเปิดความรู้คู่เกษตรกร ประเด็นผมก็อยากจะให้เข้าใจต่อไปว่าเมื่อเราดำเนินการด้านบน ส่วนที่ดอกเราก็ต้องเพิ่มอัตราการติด การให้ธาตุโบรอนเดียว การให้อะมิโนพิเศษเช่นเอิร์ธยี่สิบสามหรือไททานิก การให้ในส่วนของอะโทนิก นั่นคือปัจจัยที่จะไปช่วยเสริมฐานความสมบูรณ์ทั้งอับละอองตัวผู้และเกสรตัวเมียเพิ่มอัตราการติด ก็ไม่ใช่แค่นี้ เรายังต้องเข้าไปสู่ขบวนการถ่ายละอองเกสร อาจจะใช้คนปาด อาจจะใช้ลมเป่านะครับ เป็นการร่วมสนับสนุน ตรงนี้คือสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการในกรณีที่ ดอกทุเรียน กำลังจะบาน แล้วเกิดการแตกใบอ่อน แค่เพียงเท่านี้เราก็ยังมั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำให้การ ชะลอตัว ของใบกับการเพิ่มความสมบูรณ์ของดอกก็ทำให้อัตราการติดดีขึ้น และเมื่อหลังจากที่ดอกเขาผ่านกระบวนการบานแล้วเสร็จนะครับ เราก็ค่อยๆเริ่มการให้ปัจจัย ไปตามระบบก็คือ เรา ก็จะใช้ปัจจัยในการเร่งให้ใบแก่ ซึ่งเราก็ทราบดีว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มปุ๋ย ในเรื่องของสารเมวีฟอร์ดคลอไรด์เรื่องของธาตุแมกนีเซียม อันนั้นคือทำให้ใบแก่ ส่วนกรณีที่ผล หางแย้เราก็จะเพิ่มอัตราการติดด้วยสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโน อย่างเช่นสาหร่าย ที เค Booster หรืออันกาเซเนกอน สองพัน สปีดบูมนะครับ อันนี้หรือในส่วนของเอ่อตัวมาโมมิก โก ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือ การหยุดการหลุดร่วงหรือการทำให้ขั้วเหนียวก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียมเดียว อะโทนิกและในส่วนของกรดอะมิโนอย่างเช่นไซฟามิน บี เค ตรงนี้เราก็จะช่วยไปคนละตำแหน่ง ครับคือที่หางแย้ไหมและผลอ่อน เราประคองเช่นนี้ผ่านไปในระยะหนึ่งและใบเมื่อเขาสามารถสังเคราะห์แสงได้ ก็จะไม่มาแข่งขันกับผล ผลก็เริ่มดีการใช้พลังงานมากคือเราต้องเข้าใจนะว่าผลอ่อนของทุเรียนนั้นเขาจะเริ่มใช้พลังงานตั้งแต่หลังดอกบานไปถึงสิบห้าวันยังไม่ค่อยได้ใช้ พอสิบห้าวันไปถึงสามสิบวันเนี่ยเริ่มใช้แล้วแต่พอสามสิบวันขึ้นไปจะใช้มากเพราะฉะนั้นเราจึงพบว่าการหลุดร่วงหรืออัตราการหลุดร่วงจะไปเกิดขึ้นที่สามสิบวัน เราก็จะต้องให้พลังงานตรงนี้ต่อเนื่อง รวมถึงการให้ใบสามารถที่จะสังเคราะห์แสงเองได้ นะครับสารตัวที่มีคุณสมบัติทำให้ใบแก่เร็วมันก็จะเป็นเรื่องของโพแทสเซียมนะครับคือปุ๋ยตัวท้ายมีเมวิฟอร์ดคลอไรด์อัตราปกติก็จะทำให้ใบแก่เร็วมีธาตุแมกนีเซียมนี่คือประเด็นที่สรุปให้ฟังในเชิงเทคนิคการจัดการ ถัดจากนี้ ก็จะเป็นกรณีต่อมาก็คือ กรณีที่เป็นการแตกใบอ่อนตามภาวะปกติ กับทุเรียนที่เริ่มได้น้ำได้อาหารได้ปัจจัย พี่รัศกรครับกรณีทุเรียนที่มีการแตกใบอ่อนเนี่ยจะเป็นหลังดอกบานจะเป็นหางแย้ไหมจะเป็นผลไข่นกกระทาผลไข่ห่านจะเป็นแก้วน้ำกระป๋องนมอะไรก็แล้วแต่ ถือว่ายังเป็นในระยะที่เขาแตกปกติซึ่งการแตกปกตินี้ เราจะพบนะครับว่าเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่กลางเดือนมกราคมเป็นต้นไป ประเด็นสำคัญอยู่ตรงจุดที่ว่า พื้นฐานหรือคุณภาพใบเดิมของเราดีหรือไม่ ถ้าพื้นฐานใบเดิมของเราดี หมายความว่าเรามีปริมาณใบเดิมไม่ได้เสียหายจากลมไม่ได้เสียหายจากการถ่ายใบไม่ได้เสียหายเขามีใบอยู่ในระดับประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยก็ยังถือว่าดีนะครับ เท่ากับว่า ประเด็นตรงนี้ เรายังคงมีฐานใบที่ดี เมื่อเรามีฐานใบที่ดี เราก็สามารถที่จะดำเนินการวางแผนได้ นั่นหมายความว่า เรา ไปจัดการเพิ่มความสามารถของใบ คือทำให้ใบนั้นมีความสามารถในการสังเคราะห์แสง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยเช่นเช่น ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ หรือ หก สามสิบสอง สามสิบห้า หรือสูตรใกล้เคียงกันทั้งหมดเนี่ยถามว่าทำไมถึงใช้สูตรนี้ก็เพราะว่าเราต้องการให้ไนโตรเจนลดลง ตัวกลางฟอสฟอรัสให้ยอดแก่เร็ว ตัวท้ายโพแทสเซียมให้ใบสีเขียวเข้มเร็วแก่เร็ว อันนั้นคือส่วนที่เป็นปุ๋ย ส่วนที่สองครับ สารเร่ง ให้ใบแก่ก็คือมีวีฟอร์ดคลอไรด์พิลิวีฟอร์ดคลอไรด์หรือคอร์วีฟอร์ดคลอไรด์ ส่วนที่สามก็คือกลุ่มธาตุอาหารก็คือแมกนีเซียม กลุ่มพลังงาน พลังงานเหล่านี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งอย่างเช่นกรดอะมิโน ก็เพื่อที่จะให้ใบเนี่ยได้รับพลังงานแล้วไม่ไปแย่งกับผล อันนี้คือส่วนที่เราพ่นเฉพาะใบ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ประเด็นตรงนี้ ผมเองนั้นอยากจะให้เข้าใจครับว่าถ้า เรา มองแล้วพื้นฐานใบดี พื้นฐานใบดี เรามีการแตกใบอ่อนในระดับหนึ่ง กับเราก็ดูแลในส่วนของผลอีกส่วนหนึ่ง เราพ่นรวมควบได้ไหม ได้ครับ แต่มันก็จะเป็นการสิ้นเปลือง ฉะนั้น ในหลักการตรงนี้คือเราสามารถที่จะบำรุงได้เลย บำรุง ตัวที่เราจะบำรุงก็คือเป็นสูตรปุ๋ย มีอาหารเสริม มีแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนนั้นก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงที่ดี แล้วก็ย้ายพลังงานลงมาที่ผล เราก็พ่นไปที่ผล เราเติมพลังงานไปที่ผลด้วย อันนี้สามารถที่จะพ่นควบทั้งใบและผลไปในเวลาเดียวกัน ปัจจัยทุกตัวมีประโยชน์ทั้งสิ้น แต่ต้องเข้าใจครับว่านั่นหมายความว่าเป็นกรณีที่พื้นฐานเดิม ใบเดิมดี มีการแตกใบอ่อน เราสามารถที่จะพ่นควบได้ คือหมายความตรงนี้สรุปง่ายๆ คือบำรุงทั้งใบและบำรุงทั้งผล นะครับ เราก็จะสามารถผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ อันนี้คือกรณีที่มีพื้นฐานใบดีเป็นการแตกใบอ่อนตามภาวะปกติ และก็อยากจะฝากในช่วงท้ายสาระรายการในวันนี้นะครับ สำหรับท่านที่ได้ศึกษาในเรื่องของการตัดแต่งผล ผมนำเรียนนะครับว่ากรณีการตัดแต่งขาด หมายความว่าจะเอาเท่าไหร่ก็เอาไว้เท่านั้น ในระยะไข่ไก่ไข่ห่านหรือขนาดก้นแก้ว ท่านต้องใช้ดุลพินิจให้ดีนะครับ กรณีของการที่สวนใดจะแต่งขาดได้นั้น ย่อมต้องมีการวางแผนในการจัดระยะใบจัดวงจรใบและก็วางผังไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าท่านไม่มีแผนการในการกำหนดวงจรใบ การจัดการควบคุมใบ แล้วท่านไปแต่งตามโซเชียลหรือตามในโลกแห่งกระแสนั้น ท่านอาจจะพบกับความเสียหายได้ แล้วฝากไว้เป็นสาระในช่วงท้ายรายการในวันนี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับ ก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับ เราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า ห้า สอง เก้า สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ